สบายดีจ้าป้าลุงขอโทษขออภัยดิจ้าที่ไปลงคลิปหลายมื้อก็เข้าสองทิศปฏิีน้องพี่น้องกายที่เป็นเดือนและที่ไปได้เข้าออกลงคลิปสาน้องกะหากระชั้นให้คลิปเถ้ดจ้าว่ามุมมีเวลาหาเงินหาคำจ้าบ่นด้มีเวลาสู้หากิน เฮ็ดคลิปกับบอคอยคุงสาวน้องกับโดนยังได้เฮ็ดเท่านึงบางเท่ากับบดได้เฮ็ดเทาเฮ็ดเบี้ยกับบดได้เฮ็ดบางเท่ากับให้คลิปบมีเวลาเฮ็ดให้ทันมงทันเวลาเฮให้ยังก็ได้ทาบ่ได้เฮ็ดเติมเติมเติมเลยนะพี่น้องเให้ทำมาแล้วไว้ฟ้าดับหน้าสาวน้องกับไปได้เฮ็ดคลิปซ้ำไม่ได้ตั้งซ้ำฟ้าแน่แล้วกัมียาดมาดับหน้าซร้อยคุณกับ่อยากลงคลิปลงเบอร์ในสาวน้องกับเลยบ่ได้เฮ็ด ขอโทวขอภไภัยเด้อจ้า <Okay. S 1> มาเด้อมาซื้อซอยสานน้องพาแซบเนี่ยเด้อจ้านี่กบร้อยแล้วจังหวะลูกค้ามาซื้อพี่น้องเบิดทุกวันเรามีเมื่อไหนสิบเบิร์ตเห็ดแซบพี่น้องลูกค้าเลาเยอะขายดีทุกวันพี่น้องช่วงหน้านี่แหละได้ขายดีเดียวหน้าหลักก็คือชิวได้ขายไปไหนเราพี่น้องเออขายอย่างเราได้ขายช่วงหน้า เพิ่งโบได้เหตุยูให้กินเน่เพิ่งคำมาเพิ่งกระมาเพิ่งกะซื้อของกินกินแล้วเพิ่งกะเนาะเจอสมองมาเฮ็ดเวียกต่อขอโทษขออภัยหลายเด้อมาสุขุมมาสุคนอิบซีเทนะฮะหาอยู่หากินหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยไปได้อยู่ซื่อได้สาวน้อม่ะทำบ่อห่างก็โบได้กินได้ สิคอยบุญวาสนากับโบม,มี่ได้พี่น้องเงยมาต้องได้หาหาจังได้กินมาหากไ็ไปได้กินเอาโบแม่งคุณเพลงคุณรู้คุณมีวาสนาเนาะโอ้ยตกแล้วพิดพาประกันแล้วขอโทรไปเด้อจ้าเบิง่งเด้อจ้าเบิ่งของฉันน้องถายไม่ยังแน่เด้อจ้านี่นมีปิ้งเอง็นฮอนดอก ได้ก็ก็ได้ขาดไปแล้วเนื้อโปรตามไหมโปรตีนบดบดดจ้าที่มันต้องโฟกัสน,นี่มาทางนี้ก็คือจามเอ็นจามเนื้อปทางนั้นก็คือปิ้งไกอออ่ซอแนม ไปแล้วจ้าสนองก็จะออกจ้า จ้าเต้ยเต๋อตอ,อินเต๋อเป็นแต่แซบบ่บบ่บบมึกสอนอมได้ขายดีทุกวันด้อจ้าเมื่อวานนี่กับโมได้กับเมื่อไงพี่น้องมาแล้วก็ขำมากกับนอนโมนมีเวลาจะมาเฮ็ดนำคลิปวันนี้มีเวลาแน่หน่อยหนึ่งเพราะว่า ลูกค้าพ่นยังบบเดลเลือกให้เลือกนามาเพราะว่าเฮากันยังมีเวลาเห็ดขางท่าสบายดีคืออจ้าพ่อแม่พี่น้องลาดชายนาระสอสบายดีนะไม่้อง <c oughs> ายแล้วแ <c oughs> ม่แรแ่ไอแมวแม่แร่ไปนอน สบายโอ้แม hey, oh, ่ลอาปากนะสบายดีพี่น้องมาเด้อเป็นินไก่ไแม่ลกนเแม่แลเด้อแม่ลยยตโควิดานพี่น้องแม่ลยยตวิดโควิดลเบิดูกค้าลาย ลุงมสุขุโมสุคนปากแดงเปินน้นเวินมาในสารองน่าลูกค้ามากพี่น้องปิ้งไว้ปิ้งไว้มากเข้ามาบาดเดียวเลยเข้าพับ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปว้อน,นี้อาสิตจับกล้องมากพยายาขายเครื่องแน่เลยระยะซะ โอ้ขังวิ่งได้ขายดีเนาะมาขายนีได้ขายดีเด้แต่ก้าวมันบงังงี้เพระมันมือ อย่างว่าไปโลดเขาไม่ได้ว่าอย่างเนาะไม่ได้แค่เพื่อเพื่ออยากว่าซใายไปสิเก็ว่าไปโลดเขาบอหาเขาก็ไม่ได้กินเขาไม่ได้โคลายบางคนกัมันบอกรีคลิปก็ดีแล้วว่ะสั่งมันนายมันก็มีอ่ะนะเออก็ย่าดอกเขาก็บ่ได้ว่าอยังแล้วแต่พูดอยากเบิ่งบอกเบิ่งก็ย่าเขาไม่กล้าอาชีพเสริมเขาเนาะ อาชีพรักเขาก็คือเขาหาเงินอาชีพเสริมก็คือยูทูบเขาให้อาชีพรักเขาก็เป็นขายเครื่องขายของหน้าบ้านอาชีพเสริมเขาก็คือให้ยูทูบพิเรขายเสื้อผ้าสีก็มีได้พี่น้องเอ้ยมีคนขายเสื้อปลาสีสันนอมตัวสันนอมโอยังเอ้ยซื้ดอดอกก็ยามันเสื้ปผ้าโลดเรื่องบุรีกับมาว่าสันนอมโลดสนดันนอมก็ไม่ได้แค่ดอก สนองก็ได้กุมเงินนี่การเ่องมหาเขาบริจิตท่องบริจิตของเงินถ้าของเงินนะำพนุน่ถาถ้าของเงินนะำพุนี้กระยาดอกในแ,แต่ความคิดส่วนตัวของของบุคคลดีสัวขึ้นนำตัวตัวเองทำพุ่มบอลเซย์สนองกันยกมือสาธุอ้อก็พอกลับมาเชื่อมัน บอเกินมื่ออื่นนี้เราออกพี่น้องเลยมื้มอ,น,น,น,อน,น,นี้ก็มื้อวันศิลป์พี่น้องกัวันศิลป์ดับซ้ำวิ่งเลยจะลองกันเอาสุกสุขขอบคุณลูกค้าจ้าขนาดคุณลูกค้ามาสั่งจา้จาจ้าเป็นไก่มีความสุขในชีวิต ไม่แน่สบายดีพี่น้องสบายดีเชื่อได้กี่เชื่อแน่ไม่น่าจนไม่แล่เหร่สร้างไม่แน่อยู่เนาะบันไดเห็นไม่แน่โดนคือที่สร้างแล้วมีคนไม่แน่อยู่ได้มีคนสร้างครอบครัวไม่แน่อยู่ได้เนาะไม่แน่มีคนสร้างครอบครัวสาน้อมอยู่สหายไปสี่ครอบครัวสาน้อมอยู่สาน้อมก็บ้ว่ายอย่างก็แล้วแต่แล้วแต่คนที่ซื้อ คนที่เสื้อนั่นหูหูนกตาบอดกระยาแล้วแต่ขาวของบริวารอย่าง,าม,งมีอะไรเอ้ยสำหรับคลิปนี้สน้องก็ขอลาแล้วเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์องสาวน้อมพาแซบเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้พอบคร้วสาวน้อมเนี่เด้อจ้าพี่พัฟประกันแดดก,ก,กขอโค้ทอกไปแล้วก็ขอโทษอีกที่ชวน้อม บอได้ลงเอาคลิปลงเดินๆจะได้เอาลงเธอหนึงเด้อจ้าเดินจะให้เอฟซีขึนฮอร์ทเธนึงเนาะพี่น้องเดินจะขิ้นทั้กันเธอหนึงบ่แม,ม,ม่นต์วะอันบ่บ่บอเอาลงเลยกับโบเป็นเฮากัเฮ็ดอาซิบเสริมโหแม่แนู่บ่ายพี่และน้องแน่แม่มแน่วันเสีงก็ลืมละจนหรับคลิปนี้นลคลิปนี้ขอลากระเดิลพี่น้องเด้อ <c oughs> บายสบายดีขอขอบใจด้วยจ้าที่เข้ามารับชมสองสาวน้องปาแซติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อวาสิเฮ็์อย่างน่วาสิมีเรื่องราวอย่างน่ไมาอีีได้หูได้หูจัก้กันบายบายสบายดี